หลายคนชอบใช้ชีวิตกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว และก็กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ถ้าหากตอนนี้นะคะ คุณยังอาลัยอาวรณ์กับอดีตที่ผ่านมา ถ้าหากคุณยังรู้สึกเจ็บปวดกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของการเงินเรื่องของการงาน คุณยังคงรู้สึกเจ็บปวดกับอดีตที่เกิดขึ้นไปแล้ว เพราะว่าทุกพื้นที่ในชีวิตของคุณ มันถูกเติมเต็มด้วยความทรงจำในอดีต ความคิดของคุณมันถูก มีเรื่องราวเหตุการณ์เกี่ยวกับอดีตที่เจ็บปวดเยอะแยะมากมาย มันไม่มีพื้นที่มากพอที่คุณจะมาคิดไอเดียต่อยอดความสำเร็จของคุณได้ คุณไม่มีหัวในการคิดเรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณได้เลย แล้วคุณจะทุกข์แบบเนี้ยทั้งชีวิตเลยค่ะ ถ้าหากคุณนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณง่ายๆ คุณจะต้องเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ตัดสินใจพาตัวคุณไปข้างหน้า ออกจากเส้นทางเดิมๆ ออกจากความทรงจำเดิมๆ แล้วสร้างชีวิตของคุณใหม่นะคะ พิมพ์ลงมาใต้คอมเมนต์เลยค่ะ ฉันสร้างชีวิตใหม่ สร้างชีวิตใหม่ง่ายกว่า